อะไรครับผมสำหรับ Mitsubishi Triton ตัว 2.5 GLX นะ บอกเลยคันนี้สภาพอย่างสวยคุณผู้ชมกระจังด้านหน้าดูดีสุดๆเลยนะครับโอ้โหนะ เป็นหน้าใหม่แล้วด้วยนะครับ สุดจะคุ้มคุณผู้ชมเลขไมล์วิ่ง 40,000 โลนะ ใครที่ชอบใครที่สนใจจับจองกันให้ทันนะครับ สภาพค่อนข้างสวยอยู่ในโฉมปี 2020 นะ ภายในดูดีจัดเลยคุณผู้ชมงานดีไหม อย่างสวยเลยครับผมจับจองให้ทันนะคันนี้ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ รีบดูคลิปนี้ให้จบ เชื่อได้ว่าตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับ ผมสำหรับ Mitsubishi นะครับ ตัวแคปเตี้ยคุณผู้ชมคันนี้บอกเลยอย่างสวยนะครับ งานดีแน่นอน ใครที่กำลังตามหานะครับแคปเตี้ยปีใหม่ไมล์น้อย มองข้าม Mitsubishi Triton คันนี้ไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม เครื่องยนต์ 2.5 ตัว GLX นะครับ อยู่ในโฉมปี 2020 และราคาสวยกริบเลยคุณผู้ชมคันนี้ 359,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์วิ่ง 40,000 โลนะ โอ้โห ไมล์วิ่งน้อยด้วยนะ แล้ว 359,000 บาทคุณผู้ชม สุดยอดของความคุ้มจริงๆ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับผมมาดูรถจริงกันได้นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอน แอดไลน์เบอร์หลังมานะ เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับ ผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่องหรั่งด้วยครับผม เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตตัวรถนะ เกรดคุณภาพแบบนี้ให้รับชมกันแบบเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะกรอบโคมไฟหน้าทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าใสสวยคุณผู้ชม กระจังด้านหน้านี่คมกริบเลยนะตาโลโก้มิตซูบิชินะมีไปครบๆนะครับกรอบโคมทุกอย่างบอกเลยว่าดูดีนะครับฝากระโปรงสวยกริบนะรักยงรักยิ้มนะครับไม่มีให้เห็นแน่นอนตะคงตะเข็บด้านข้างนะครับสภาพอย่างสวยและล้อแม็กนะครับได้แท้เดิมโรงงานนะมิตซูบิชิเลยยางปี 2020 คุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้นะเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างนะดูดีสุดนะครับตัวโช้คทุกอย่างแก้มสีโรงงานมาครบนะ โอ้โหคันนี้หล่อจัดเลยคุณผู้ชม มีแค่ตัวยางเนี่ยผมว่ามันปี 20 เนี่ย ยางปี 20 เนี่ยอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจัดการให้นะเพราะมันก็เริ่มมีรอยแตกลายงาแล้วนะครับ เนี่ย กระโหลกซุ้มล้อนะครับสีเสือทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะเสมอและสวยมากๆนะครับกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวครบๆเป็นโครเมียมเนาะตัวฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยนะครับรอบคันคุณผู้ชม ที่จับเป็นโครเมียมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับแล้วพวงมาลัยเนี่ย multifunction มาครบเลยเครื่องเล่นวิทยุเนี่ยแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเอาไปใช้ต่อยาวๆคุณผู้ชมสำหรับมิตซูเนาะถือว่าเครื่องยนต์โอเคเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ไมเวกตัวเดียวกันกับตัวปาเจโร่เลยนะ บอกเลยว่าของดีนะครับแรงเลยคุณผู้ชม แบกขนบรรทุกนะครับบอกเลยว่าเขายังเอาอยู่นะแค่ยังไม่ใช่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดเฉยๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าแบรนด์เจ้าตลาดจริงๆมีแค่2แบรนด์คุณผู้ชมสำหรับพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าวิ่งได้สบายนะครับ หัวนงหัวน็อตคมกริบนะ มี warranty ครบทุกอย่างเหมือนกันกับแบรนด์เจ้าตลาดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แต่ด้วยราคานะครับผมบอกเลยว่าย่อมเยากว่าเยอะเลย เนี่ยได้ปี 20 นะครับ แล้วขาย 359คุณผู้ชมอย่างคุ้มเลย ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสวยกริบนะคันนี้อย่างกับป้ายแดงนะครับ คัสซีอย่างสวยเลยนะครับ สนงสนิมไม่มีเกาะล้อแม็กคมกริบทุกล้อนะไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตก ไม่มีร้าวไม่มีหักนะครับตาโลโก้นะครับไททันไปก็พบกันชนด้านหลังเนี่ยสวยกริบตาโลโก้มิตซูที่จับด้านหลังโครเมียมพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหักนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคุณผู้ชมนะ แล้วหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนเมคอาร์ทุกอย่างชัดเจนนะครับ บานพับคมกริบคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ อยากบอกได้เลยนะครับ ว่าอย่างสวยแล้วหัวน็อตคมกริบหมดเลยเห็นไหมโครงสร้างตัวรถทุกอย่างนะครับ ดูดีคุณผู้ชมแม็กไลเนอร์นะครับ เป็นมิตซูบิชิมอเตอร์เลยนะครับ อันนี้ของแท้ของเดิมนะครับ จากศูนย์แน่นอน สภาพค่อนข้างสวยแล้วฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับ ช่วงล่างนี่บอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับคัสซงคัสซีแหนบเนิบเพาเพลนะสนงสนิมไม่มีเกาะคุณผู้ชม เอาไปใช้ยาวๆคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแรงนะครับ ในส่วนของตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันเนี่ยดูดีสุดๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับผมล้อมงล้อแม็กเนี่ยคมกริบคัสซีทุกอย่างดูดีนะครับ ช่วงล่างสวยคุณผู้ชมแหนบเนิบเพาเพลทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆคันนี้สนงสนิมไม่มีเกาะแน่นอน และสติกเกอร์นะครับติดจากโรงงานไปครบเลยนะคันนี้นะครับนี่ สวยกริบบอกแล้วนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะนะ บานพับทุกอย่างดูดีคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้ไม่มีแกะไม่มีไขสักจุดนะครับในส่วนตัวเบาะแคปสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมดูได้นะฝาด้านบนเนี่ยยันเจิมไม่มีนะครับ ตัวถุงคุมม่านบังแดดมีไปครบสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบหมดเลย คอนโซลค่อนข้างที่จะสวยนะ multifunction นะชัดเจนหมดคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบคันนี้นี่ มาสุดมาคมนะคุณผู้ชมนะ เอาไปใช้งานยาวๆเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลย ในส่วนของตัวนะครับ นี่เลขไมล์ 40,000 โลคุณผู้ชม ไมล์น้อยมากนะครับ แล้วเครื่องเล่นวิทยุเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยนะโซนแอร์ทุกอย่างดูดีคุณผู้ชมและแอร์เชียนแอร์ฉ่ำนะ หัวเกียร์ใส่เก๊กนะ จัดไปนะคันนี้โอ้โหนะ5เกียร์ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมนะ เครื่องยนต์เขาใหญ่นะแล้วก็แรงสุดๆเลยสำหรับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี้ยนะครับ บอกเลยว่าอย่างคุ้ม นี่ตาโลโก้มิตซูนะครับแอร์บงแอร์แบ็กมาครบหมดนะ คันนี้ บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับ สภาพค่อนข้างดีด้วยเนี่ย ตัวถุงคลุมทุกอย่างมาครบนะครับ ตัวไฟนะไม่ต้องห่วงนะครับ ติดหมดนะคุณผู้ชมนะ ที่ใส่แว่นนะมีชัดเจนนะอุ้ยลงเร็วมากนะเห็นนะ ลงเร็วจัดเลยนะครับ นี่ กระจกนะครับ มีไปครบนะพร้อมสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบเครื่องเลย ตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับ แอร์แบ็กนะครับผมมาแบบครบๆคุณผู้ชม multifunction ชัดเจนนะครับตาโลโก้มิตซูคมชัดนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าใช้ยาวๆเนี่ยตอบโจทย์เลย ไมล์น้อยด้วย 359,000 บาทครับผม รีบจับรีบจองกันให้ทันนะครับ สภาพโคตรสวยคุณผู้ชมคันนี้ บอกเลยว่าของดีนะครับสำหรับภายในเนี่ยกว้างขวางนะ ถือว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็น Open Cab ด้วยนะครับ และได้เป็นตัวเตี้ยนะครับ เครื่องยนต์ดีด้วยคุณผู้ชม บอกเลยคันนี้อย่างคุ้มนะครับ ในส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยทั้ง4ล้อนะ สภาพดีจัดเลย เอาไปใช้ยาวๆนะ เรทผ่อนนะครับคันนี้ตกผ่อนอยู่เรทประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เอาไปใช้คุ้มๆกันนะ อย่างสวยเลยผ่อนเบาผ่อนชิลนะครับ แบกขนบรรทุกผมบอกเลยว่าเหลือๆนะสำหรับ Mitsubishi นะครับ ความเร็วนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เขานะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องการแบกการขนการบรรทุกนะครับ เอาอยู่แน่นอนสำหรับเครื่องยนต์นี้หม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะครับ มาพร้อม ABS ตามสีโรงงานครบๆนะครับกระโหลกเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยเคาะรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงาน หัวน็อตฝั่งแก้มไม่มีแกะนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงคมกริบเมคอาร์ตชัดเจนสติกเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับผมเมคอาร์ตทุกอย่างเรียงตัวกันสวยคุณผู้ชม อันนี้เดิมแท้มาจากโรงงานแน่นอนนะครับ หัวน็อตคมกริบนะครับผมไม่มีแกะแน่นอนนะฝั่งก้งฝั่งแก้มอย่างสวยเลยเบ้าชงเบ้าโชกเลยเห็นไหมอย่างใหม่เลยคุณผู้ชมฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้ไฟแน่นแน่นอนคานเบ้าไฟหน้าคานกลางนะครับ บอกเลยว่าคมสวยคุณผู้ชมดูดิสติกเกอร์ติดจากโรงงานแต้มส่งแต้มสีทุกอย่างมาครบๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะ ใครที่มองหานะครับ ตัวแคปเตี้ยนะครับ ไว้ใช้งานสักคันปีใหม่ไมล์น้อยนะครับลองตัดสินใจกันดูนะสำหรับคันนี้นะครับ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาค่อนข้างดีเลย และอยู่ในโฉมปี 2020 ด้วยนะครับเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์หรั่งด้านล่างได้เลยนะครับ ที่ 0986276862 นะครับผมหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หรั่งได้ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับ ผมอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อจริงๆครับผม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะ สามารถโอนจองออนไลน์ได้ครับผมเรามีไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับ ก็สามารถเอารถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยครับผม บอกเลยว่าบริการกันแบบครบๆแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่แน่นอนครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ